ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เป็นวันครบรอบวันเกิดของฟองพอดี Happy Birthday นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อายุครบกี่ขวบฮะ
ยี่สิบสาม ปีครับปีนี้
ไวมากเลย
<chuckles>
ยังคุยกันตอนเด็กๆอยู่แวบเดียว ยี่สิบสามแล้ว
ครับ
จริงๆ ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะ วันเกิดก็คงให้อะไรกับตัวเองไม่ได้หรอกใช่ไหม
ใช่ๆๆ
ทำอะไรบ้างอะ ตั้งใจอะไรบ้างสำหรับปีนี้
ก็พยายามจะทำให้ตัวเองแบบสภาพร่างกายดีดีกว่าเดิม เพราะว่าเราเพิ่งหายจากการบาดเจ็บด้วย
อืม
แล้วก็จะสร้างความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
อืม
ปีนี้ก็จะพยายามลงสนามให้มากขึ้น
จะเปลี่ยนตัวเองในหลาย ๆ เรื่องด้วยใช่ไหม
ใช่ ๆ
อาทิเช่น อย่างแรกที่บอกพี่เมื่อตะกี้ก่อนสัมภาษณ์บอกว่าจะพยายามมาก่อนเวลานัดเท่านี้จะมาก่อนล่วงหน้าเยอะ ๆ เลย
ใช่ จะมา
ทำไมฮะ
ก็มา มาเตรียมร่างกายครับ เพราะว่าเวลาซ้อมบอล
อืม
อะไรอย่างเงี้ย จะได้ไม่มีการบาดเจ็บ
อืม ก็คือจะให้เวลากับการยืดหรือนวดก่อนที่จะมา training เตรียมร่างกายก่อน
ใช่ ใช่ครับ
นะ นี่ก็คือสิ่งที่จะเริ่มปรับ
ครับ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยที่พี่เห็นจากในตลอดหลาย ๆ week ที่ผ่านมาคือฟองจะซ้อมเดี่ยวหลังจบ training เองด้วย
ครับ ก็ต้องเติมในส่วนที่เราขาดพี่ ก็หลัก
อืม
ๆ เลยคือการยิงประตู
อืม
ใช่ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งเวลาซ้อมบอล อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็
อืม
จะมีบางครั้งที่แบบไอ้ลูกที่เราควรยิงแต่ไม่ยิง อะไรเงี้ย ก็ต้องมาฝึกกัน
อืม ใช่ อย่างวันนี้พี่ไปนั่งดูคลิปย้อนหลังเก่า ๆ ของ Academy นะ
ครับ
พี่เห็นฟองนี่แบบถ้าหลุดมานี่มันเปอร์เซ็นต์เข้า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย <chuckles>
ใช่ ผม ผม ผมนี่ก็ย้อน ย้อนดูคลิปเก่า ๆ เหมือนกันว่า
อืม
ท ทำไมตอนนั้นเราถึงแบบมีความมั่นใจมาก
อา ตอนนี้ก็พยายามที่จะปรับตรงนั้นอยู่
ครับ ตอนนี้ก็แก้ไขพยายามพัฒนาตัวเอง
ครับ หลังจบ training ไม่เอาแล้ว ยิงชนคานไม่เล่นด้วยแล้ว
อ๋อ ไม่เล่นครับ <chuckles>
<chuckles> เดี๋ยวมันจะคานอย่างเดียว <chuckles> มีเห็นได้คุยกับพี่ก๊อฟด้วย
ใช่ ๆ
พี่ก๊อฟให้คำแนะนำอะไรบ้าง
ก็ผมจะถามเรื่องยิงประตูเนี่ยครับ แล้วก็หลัก
อืม
ๆ ก็เป็นการเคลื่อนที่ การขยับ
อืม
เอ่อ วิ่งหลังลาย อะไรอย่างเงี้ย ก็พี่ก๊อฟก็ให้คำแนะนำมา
อืม อือฮึ โดยพี่ก๊อฟไม่หวงวิชา
ไม่ ไม่ครับ
อะฮะ เพราะเห็นพี่ก๊อฟมาวันแรกนี่ก็ยืนอยู่ข้างๆฟองเลยซึ่งพี่เป็น
ครับผม
media พี่ก็รู้สึกเออดีใจ
ครับ
นะ ที่แบบโอเค รุ่นพี่แบบเชื่อมั่นในตัวน้องแบบนี้นะฮะ
ครับ
อ่ะ ฝากอะไรถึงแฟนคลับที่อวยพรวันเกิดในใต้ลิงก์หรือเพจที่พี่โพสต์ไปก่อนหน้านี้ในวันเกิดของฟองฮะ
ครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณครับ ก็
อืม
ที่อวยพร แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกาย เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดก็หนักขึ้นเรื่อย ๆ อะไรเงี้ย ก็อยากให้ตัวเอง
อืม
save ตัวเองครับ
อือฮึ
ครับ
ครับ เช่นเดียวกับฟองด้วยเช่นกันที่ต้องดูแลตัวเองด้วยเช่นกันนะครับ
ครับผม
โควิด ขอให้มีความสุขมากๆในวันครบรอบวันเกิด
ครับ
ยี่สิบสาม ปีไม่เจ็บไม่ป่วย
ครับผม
นะฮะ Thank you ครับฟองขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ